ปฐมสองปฐมปราชิกกัน ว่าด้วยปราชิกสิกขาบทที่หนึ่ง สมัยนั้นมีหมู่บ้านนามว่ากรันทะตั้งอยู่ไม่ไกลเมืองเวสาลี มีบุตรเศรษฐีผู้เป็นบุตร ชาวกรันทะนามว่า สุทินนะ ผู้มีคำต่อท้ายชื่อว่าบุตรชาวกรันทะ พร้อมด้วยสหายไปสู่กรุงเวสาลีเห็นพระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรม จึงแวะเข้าไปสดับ ธรรม มีความเลื่อมใสใคร่จะออกบวช จึงกราบทูลขอบวชในพระพุทธศาสนา แต่พระศาสดายังไม่ประทานอนุญาตให้บวชเพราะมารดาบิดายังไม่อนุญาต สุทินะจึงกลับไปขออนุญาตท่านมารดาบิดาแต่ไม่ได้รับอนุญาต จึงอ้อนวอนถึง3 ครั้งก็ไม่ได้รับอนุญาตเช่นเดิม สุทินะจึงนอนลงกับพื้นอดอาหารถึง7 วัน มารดาบิดาอ้อนวอนให้ล้มความตั้งใจก็ไม่ยอม พวกเพื่อนๆมาอ้อนวอนก็ไม่ยอม ในที่สุดพวกเพื่อนๆอ้อนวอนให้มารดาบิดาของสุทินะอนุญาต ก็ได้รับอนุญาตเมื่อได้รับอนุญาตแล้วก็ออกบวชประพฤติปฏิบัติเคร่งครัด อยู่ทางวัดชีคาม ครั้งนั้นแคว้นวัดชีซึ่งมีกรุงเวสาลีเป็นราชธานีเกิดทุพภิกขภัย พระสุทินะมีญาติเป็นคนมั่งคั่งมาก เมื่อเดินทางไปถึงกรุงเวสาลี ญาติญาติทราบข่าวก็นำอาหารมาถวายเหลือเฟือ พระสุทินะก็ถวายแด่ภิกษุทั้งหลายอีกตอนหนึ่ง แล้วก็เดินทางไปกรันทคามที่ตำบลบ้านเดิมของตน ความทราบถึงมารดาบิดา บิดาจึงนิมนต์ไปฉัน มารดาก็นำทรัพย์สมบัติมาล่อให้สึก พระสุทินะไม่ยอมจึงไม่สำเร็จ ต่อมามารดาพระสุทินะ รอจน ภริยาของ พระสุทินะตั้งแต่สมัยที่ยังไม่ได้บวชมีฤดู ได้กำหนด จะมีบุตรได้จึงพานางไปหาพระสุทินะ ที่ป่ามหาวันชวนให้สึกอีกพระสุทินะก็ไม่ยอมจึงกล่าวว่าถ้าไม่สึกก็ขอพืชพันธุ์ไว้สืบสกุล ครั้งนั้นยังไม่มีการบัญญัติวินัยห้าม เสพเมถุน พระสุทินะเข้าใจว่าเป็นเรื่องที่พอทำได้เพื่อให้มีบุตรสืบสกุลจึงเสพเมถุนด้วยภริยาของตน ซึ่งต่อมานางก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตร บุตรของพระสุทินะจึงได้นามว่าเจ้าพืช ภริยาของพระสุทินะก็ได้นามว่ามารดาของเจ้าพืช ต่อมาทั้งมารดาและบุตรก็ออกบวชได้สำเร็จอรหันต์ทั้งสองคน กล่าวถึงพระสุทินะเกิดความไม่สบายใจขึ้นภายหลังถึงขนาดซูบผอม ภิกษุทั้งหลายถาม ทราบความจึงพากันติเตียนและนำความไปกราบทูลพระผู้มีพระภาค พระองค์จึงทรงเรียกประชุมสงฆ์ทรงไต่สวนเรื่องนั้น ทรงติเตียนแล้วทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามมิให้ภิกษุ เสพเมถุน ทรงปรับอาบัติปาราชิก แก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิด แต่พระสุทินะไม่ต้องอาบัติเพราะเป็นต้นบัญญัติไม่มีการปรับอาบัติย้อนหลัง ต่อมาก็มีข้อบัญญัติเพิ่มเติม เพิ่มขึ้นต่อมามีภิกษุ วัชชีบุตรชาวกรุงเวสาลีเข้าใจว่าห้ามเฉพาะเสพเมถุนกับมนุษย์จึงเสพเมถุนด้วยนางลิง ความทราบถึงพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติเพิ่มเติมให้ชัดเจนขึ้นว่า ห้ามแม้ในสัตว์เดรัจฉาน ภิกษุเสพเมถุนขาดจากความเป็นภิกษุแล้วภายหลังขอเข้าอุปสมบทอีกพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติมิให้อุปสมบทแก่ผู้เช่นนั้น ต่อจากนั้นก็มีคำอธิบายตัวสิกขาบทอย่างละเอียดทุกๆคำพร้อมทั้งแสดงตัวอย่างประกอบ ภิกษุ5ประเภทไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุผู้ไม่รู้ตัวหรือถูกบังคับแต่ใจไม่ยินดี 2. ภิกษุผู้เป็นบ้า 3. ภิกษุผู้มีจิตฟุ้งซ่านหมายถึงเป็นบ้าไปชั่วขณะ ด้วยเหตุอื่น ไม่ใช่บ้าโดยปกติ อรรถกถาแก้ว่าผีเข้า ในสมัยนี้เทียบด้วยเป็นบ้าเพราะฤทธิยาบางชนิด 4. ภิกษุผู้มีเวทนากล้าไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไปบ้าง 5. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติ เรื่องมีเรื่องที่ทรงวินิจฉัยชี้ขาด ต่อจากนั้นมีการแสดงตัวอย่างที่ภิกษุทำไปเกี่ยวกับสิกขาบทนี้ในลักษณะต่างๆกัน และพระผู้มีพระภาคทรงวินิจฉัยไต่สวน และชี้ขาดว่าต้องอาบัติบ้างไม่ต้องอาบัติบ้าง ตามเงื่อนไขทางพระวินัย ทั้งหมดมีอยู่ประมาณ72เรื่องแต่ไม่ได้เอามาลงในที่นี้ต้องไปดูในพระไตรปิฎกฉบับเต็ม 3. ทุติยปราชิกกันว่าด้วยปราชิกสิกขาบทที่2มีเป็นเริ่มเรื่องเล่าว่าพระผู้มีพระภาค ประทับณเขาคิชกูฏในกรุงและใกล้กรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นภิกษุหลายรูปที่เป็นมิตรสหายกัน ได้ทำกุฏิหญ้าอยู่จำพรรษาข้างเขาอิสิคิรี ท่านพระธนิยะผู้เป็นบุตรแห่งช่างหม้อก็ทำกุฏิหญ้าจำพรรษาอยู่ณที่นั้นด้วย ภิกษุอื่นๆเมื่อออกพรรษาก็รื้อกุฏิหญ้า เก็บหญ้าเก็บไม้แล้วจาริกไปสู่ชนบท ส่วนพระธนิยะคงอยู่ในที่นั้นไม่ไปไหนตลอด3 ฤดู ขณะที่เข้าไปบิณฑบาตยังหมู่บ้านพวกคนเก็บหญ้าเก็บไม้ มารื้อกุฏินำหญ้าและใบไม้และไม้ไปท่านต้องทำใหม่แต่พวกนั้นก็มารื้อขโมยหญ้าและไม้ไปอีกถึง3 ครั้ง ท่านพระธนิยะจึงคิดสร้างกุฏิดินเพราะเป็นผู้ชำนาญในการผสมดินปั้นหม้อมาก่อน เมื่อตกลงใจดังนั้นจึงเอาดินเหลวมาขยำ แล้วทำเป็นกุฏิดินล้วน เอาหญ้าไม้และมูลโคมาสุมกุฏิที่ทำไว้แล้ว ให้เป็นกุฏิดินเผาสวยงามมีสีแดงดังตัวแมลงเต่าทอง ก็กิตติศัพท์ของกุฏินี้ที่ว่าสวยงามก็แพร่ไป พระพุทธเจ้าทรงทราบ ตรัสสั่งให้ทุบทำลายเสียเพื่อมิให้ภิกษุรุ่นหลังเอาอย่าง เพราะการขุดดินเอามาทำกุฏิอาจทำสัตว์ให้ตายได้ แล้วทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามทำ กุฏิดินล้วนปรับอาบัติทุกกฎแก่ผู้ล่วงละเมิด ท่านพระธนิยะไม่ยุติเพียงเท่านั้นเข้าไปหาคนเฝ้า โรงเก็บไม้ของกลาง เล่าความให้ฟังถึงเรื่อง ที่คนรื้อกุฏิหญ้าขโมยหญ้าและไม้ไปถึง3 ครั้ง ท่านจึงคิดทำกุฏิดินเผาก็ถูกสั่งให้ทำลายเสีย จึงมาขอไม้จากคนเฝ้าโรงเก็บไม้ของหลวง คนเฝ้าปฏิเสธว่าตนไม่มีไม้ที่จะให้มีแต่ไม้ที่เป็นของพระราชาหวงแหนเพื่อใช้ซ่อมพระนคร เก็บไว้ในคราวมีอันตราย ถ้าพระราชาพระราชทานก็นำไปได้ พระธนิยะตอบว่าพระราชาพระราชทานแล้ว คนเฝ้าโรงไม้เชื่อว่าเป็นพระคงไม่พูดปด จึงอนุญาตให้นำไป ท่านพระธนิยะก็นำไม้มาตัดเป็นท่อนเล็กท่อนน้อยใส่เกวียนขนไปทำกุฏิไม้ เมื่อวัสการพราหมณ์ อำมาตย์ผู้ใหญ่ มาตรวจพบว่าไม้หายไปจึงไต่สวนแล้วนำความกราบทูลพระเจ้าพิมพิสาร แล้วนำความกราบทูลพระเจ้าพิมพิสารมีรับสั่งให้นำตัวคนเฝ้าโรงไม้เข้าไปเฝ้าเขาจึงถูกมัดนำตัวไป ท่านพระธนิยะเห็นคนเฝ้าไม้ถูกมัดนำตัวไป จึงสอบถามได้ความแล้วก็ตามไปด้วย พระเจ้าพิมพิสารถวายนมัสการท่านพระธนิยะและตรัสถามว่าเป็นความจริงหรือที่ว่าพระองค์ถวายไม้นั้น ท่านพระธนิยะตอบว่าเป็นความจริง พระเจ้าพิมพิสารตรัสว่าพระองค์เป็นพระราชามีกิจธุระมาก ถวายไปแล้วอาจนึกไม่ออกก็ได้ ถ้าท่านพระธนิยะนึกออกขอชี้แจงมา ท่านพระธนิยะทูลถามว่า ทรงระลึกได้หรือไม่ ที่ทรงเปล่งวาจาในวันอภิเษกเสวยราชว่า หญ้าไม้และน้ำเป็นอันข้าพเจ้าถวายแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลายขอจงใช้สอยเถิด ตรัสตอบว่าทรงระลึกได้แต่ที่ตรัสอย่างนั้นทรงหมายสำหรับสมณพราหมณ์ผู้มีความละอายผู้มีความรังเกียจใคร่ต่อการศึกษา ผู้เกิดความรังเกียจแม้ในความชั่วเพียงเล็กน้อย และทรงหมายถึงสิ่งของที่ไม่มีใครหวงแหนในป่า ท่านถือเอาไม้ที่มิได้ให้ด้วยเล่ห์นี้ คนอย่างพระองค์จะพึงฆ่าจองจำหรือเนรเทศ สมณะหรือพราหมณ์ได้อย่างไรท่านจงไปเถิดท่านพ้นเพราะเพศบรรพชิตต่อไปอย่าทำอย่างนี้อีก มนุษย์ทั้งหลายพากันติเตียนด้วยประการต่างๆความทราบถึงพระผู้มีพระภาคจึงทรงเรียกประชุมสงฆ์ทรงไต่สวน เมื่อท่านพระธนิยะรับเป็นสัตว์แล้วจึงทรงถามภิกษุผู้เคยเป็น มหาอมาตย์ผู้พิพากษาซึ่งเข้ามาบวชว่า พระเจ้าพิมพิสารทรงจับโจรได้ทรงประหารชีวิต จองจำหรือเนรเทศด้วยกำหนดทรัพย์เท่าไหร่ ก็ได้รับคำตอบว่าบาทหนึ่งหรือมีราคาเท่ากับบาทหนึ่งหรือเกินกว่าบาทหนึ่ง ครั้งนั้นในกรุงราชคฤห์บาทหนึ่งก็เท่ากับ5 มาศก จึงทรงบัญญัติสิกขาบทมิให้ภิกษุถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ของไม่ให้ ผู้ใดทำเช่นนั้น ได้ราคาที่พระราชาจับโจรได้ประหารชีวิต จองจำหรือเนรเทศ ต้องอาบัติปาราชิก อนุบัญญัติข้อบัญญัติเพิ่มเติมสมัยนั้นภิกษุฉับพักคีคือ พวกที่ รวมเป็น6รูป ไปที่ลานตากผ้าของช่างย้อมขโมยห่อผ้าของช่างย้อมมานำมาแบ่งกัน ความทราบถึงภิกษุทั้งหลายเธอก็แก้ตัวว่านี่เธอไปลักในป่าไม่ได้ลักในบ้าน สิกขาบทที่บัญญัติมุ่งหมายถึงลักในบ้าน ความจริงในตัวสิกขาบทไม่ได้ระบุสถานที่แต่เพื่อที่จะปิดไม่ให้มีข้อโต้เถียงต่อไปพระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติเพิ่มเติมว่า ลักของจากบ้านก็ตามจากป่าก็ตาม ทรงตัดสินว่าต้องบัตรอาบัติปาราชิก ต่อจากนั้นก็มีคำอธิบายสิกขา บททุกคำโดยละเอียดพร้อมทั้งเพิ่มเติม ที่กันข้อแก่ตัวเช่นคำว่าของตั้งอยู่บนพื้นบนบกบนอากาศเช่นนก บนเวหาเช่นของแขวนไว้ ในน้ำบนเรือบนยานบนเครื่องแบกเช่นศีรษะหรือสะเอว ในอารามในวิหารในนาในสวนใน บ้านในป่าเป็นต้น ลักษณะที่ไม่ต้องอาบัติมี8ประการคือ 1. ภิกษุถือ เอาด้วยเข้าใจว่าเป็นของตนหยิบผิด 2. ถือเอาด้วยเข้าใจว่าคุ้นเคยกันแม้เจ้าของรู้ก็คงไม่ว่า 3. ถือเอาโดยเป็นของยืม 4. ถือเอาของที่ผู้ล่วงลับไปแล้วหวงแหน คือไม่รับรองสิทธิของคนตายของคนที่ตายไปแล้วเว้นแต่จะมีผู้รับมรดกต่อ 5. ถือเอาของ ที่สัตว์หวงแหนเช่น เสือกัดเนื้อตายภิกษุถือเอาบางส่วนเพื่อมาเป็นอาหาร 6. ถือเอาด้วยบางสกุลสัญญาคือเข้าใจว่าเป็นของทิ้งแล้ว 7. ภิกษุเป็นบ้า 8. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติ ต่อจากนั้นก็มีการแสดงตัวอย่างที่ภิกษุนำไปทำไปเกี่ยวกับสิกขาบทนี้ในลักษณะต่างๆกันประมาณ149เรื่อง พระผู้มีพระภาคทรงวินิจฉัยไต่สวนแล้วทรงชี้ขาดว่าต้องอาบัติปาราชิกหรือไม่ตามควร แก่กรณี